ตามชื่อคลิปและก็ปกคลิปเลยครับ สูตรรวมตู้สุ่มลับ มาเริ่มกันเลย ผมจะเริ่มตั้งแต่ตัวตัว rare ก่อนแล้วกันนะครับ สูตรที่ผมใช้เนี่ย ผมจะใช้ตัว rare นะครับเก้าตัว ตัว rare เก้าตัวนะครับ มันจะได้ตัวนี้มา อ่ะฮะ นี่ เจ้า Alligator นะครับ ระดับ golden ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะมีสูตรที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับ แต่สูตรของผมเนี่ยใช้ตัว rare เก้าตัวนะครับ มันจะได้ตัว Alligator นี้มานะครับ มันน่าจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ น่าจะนะครับ น่าจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองดูอีกสักตัวหนึ่ง อย่างที่เห็นนะครับ บางทีเนี่ยมันก็รวมไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร บางทีมันก็รวมได้นะครับ เนี่ย <laughs> ต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับ งงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ทั้งๆที่เก้าตัวเหมือนกันเลยนะครับ และก็สูตรต่อมานะครับ คือตัว Epic นะครับ ในตู้ลับเนี่ย มันจะมีตัว Epic อยู่สองตัวนะครับ Epic ตัวนี้คือ Epic สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ Epic ตัวนี้คือ Epic ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ Epic สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามตัว และก็บวกกับ Epic ห้าเปอร์เซ็นต์ สองตัว มันจะได้ตัว Alligator มาเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นระดับ Rainbow โอกาสได้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่หนึ่งร้อย แต่ส่วนใหญ่ที่ผมลองรวมเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ จะมาเป็นตัว สี่เปอร์เซ็นต์ ซะส่วนใหญ่นะครับ Epic สี่เปอร์เซ็นต์ สามตัว บวกกับ Epic ห้าเปอร์เซ็นต์ สองตัว อ่ะฮะ เห็นไหม สามตัว และก็อันนี้สองตัว อ่ะฮะ เฮ้ย ทำไมมันติดบ่อยจัง <laughs> ฮะแน่ ฮะแน่เฮ้ย เฮ้ย หรือว่ามันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ เอ้า เดี๋ยวผมจะลองแบบ Epic อย่างละสองตัวดูแล้วกัน เฮ้ย นั่นไง <laughs> จะเฮ้ยอะไรอ่ะ ได้มาเป็นตัวนี้นะครับ เมื่อตะกี้เนี่ย นี่ ตัว Epic ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น Rainbow เหมือนกัน แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ มันสามารถทำสูตรได้เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ผมแนะนำเหมือนเดิมเลย สี่เปอร์เซ็นต์ สามตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ สองตัว กลมกล่อมเลยนะครับ สูตรนี้เนี่ย อ้าว นั่นไง พอบอกว่ากลมกล่อม โอ้โห พนม เหลืออีกกี่ตัวนี่ อ่ะฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห อันนี้อย่างละสองนะ epic อย่างละสอง ได้ตัว ได้ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ epic สี่เปอร์เซ็นต์ หมดแล้วนะครับ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห บานเลย ถ้าใครที่มีตัว epic ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเยอะๆนะครับ ใช้สูตรนี้นะครับ ตัว epic ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวเลย เจ็ดตัว นี่ มันจะได้ตัว Alligator มานะครับ ที่เป็น rainbow อ่ะ ดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าดูไม่ทันเมื่อกี้ epic ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดตัว แน่นอนนะครับ ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อ อ่ะ รอบนี้ รอบนี้ แปดตัวไป อืม แปดตัวไป โอเค น่าจะต้องใช้ แปด ตัวนะครับ โอกาสที่จะได้ Alligator เนี่ย ที่เยอะขึ้นนะครับ หมดแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ย ก็จะมารวมเป็น Legendary Legendary เนี่ย มีอยู่สองสูตรนะครับ คือสูตรที่ใช้ตัว สี่เปอร์เซ็นต์ และก็ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนละกันนะครับ ตัว Epic ห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับ Rainbow นะครับ ใส่ไปเลย หก ตัว หก ตัวนะครับ มันจะได้ Legendary นะครับ ระดับ Rainbow นี่ เห็นไหม สี่ร้อยสามสิบสี่ billion นะครับ Legendary ระดับ Rainbow เอาไปทำเป็นตัว Dark เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม trillion นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สูตรทำตัว Legend เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หก ตัวนะครับ ตัว Epic ห้าเปอร์เซ็นต์ หก ตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็สูตรสุดท้ายนะครับ คือตัว Epic สี่เปอร์เซ็นต์ ใช้ สาม ตัวนะครับ Epic สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ระดับ Rainbow ใช้แค่ สาม ตัวนะครับ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ นี่ หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ทำได้อีกกี่ตัวนี่ เฮ้ย ได้อีกสองตัว จัดเลย จัดเลย ไป จัดเลย เออ น่าจะหมดแล้วนะครับ ตัวที่รวมได้เนี่ย ก็ สำหรับสูตรรวมนะครับ ประมาณนี้ ผมไม่รู้นะครับว่าตู้ลับตู้ธรรมดาเนี่ย มันจะมีสูตรอีกสูตรหรือเปล่า ผมยังไม่ได้ลองเลยนะครับ ตัวธรรมดาเนี่ย ไม่รู้ว่าสูตรมันจะต่างกันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าจะทำตามผมเนี่ย ต้องเป็นตัวโกลเด้นนะครับ สำหรับสูตรรวมนะครับ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับคนดูทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ ไปละ บาย